สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับยายปอน on tour แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้ไปเที่ยวนะ ก็คือวันนี้จะมากินอาหารยามดึก ก็คือเป็นเมนูง่ายๆที่แบบสามารถทำกินที่บ้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วก็นี่ อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่อยากกินมาก ก็คือเป็นไส้กรอกของแบรนด์ Uncle Boss ซึ่งเราซื้อมา2อย่างก็คือจะเป็นซอสศรีราชาชีสแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นชีสล้วนเลย เห็นเขารีวิวกันใน TikTok ป้าแล้วคือกัดแล้วแบบชีสกระเด็นกระดอนมาก วันนี้ก็คือมากินง่ายๆ คือบางทีช่องอื่นนะเขาอาจจะมีรีวิวแบบของเต็มโต๊ะของกงของกินเยอะหมด อันนี้คือเราทำในปริมาณที่เรากินแค่คนเดียว หรืออาจจะกินไม่หมดด้วย โอเคก็อย่างนั้นเราก็ไปเริ่มกินกันเลยนะ อุ๊ย แข็งปะให้ทาย ก็ทำมาพักหนึ่งแล้วว่า กว่าจะเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นก็ แข็งพอดีนะเส้น เผ็ดอ่ะ อันนี้จะเป็นมาม่าเกาหลี น่าจะเป็นรสคาโบนาร่านะ แต่ว่ามันก็แอบมีพริกมาเหมือนกัน อันนี้คืออยากกินแต่ไม่รู้ว่ามันยังร้อนอยู่ไหม ถ้าร้อนแล้วเผลอๆกัดไปนิด ปากพองอีกเข้าโรงพยาบาลอีกเป็นเรื่องอีก เผ็ดนะ คือเหมือนจะไม่เผ็ดแต่ว่าเผ็ด นี่ค่ะกินไม่กี่คำนะเผ็ดมาก แต่ฟิน ก็ต้องยอม อันนี้ก็จะเป็นซอสเห็ดทัฟเฟิลที่ซื้อมานะคะ แยกต่างหาก ก็จะมากินกับตัวไส้กรอก จับแล้วเหมือนยังร้อนอยู่เลยอะ ลองดูแม้เผื่อแบบ ถ้าพองค่อยว่ากัน อ่ะ เริ่มเลยนะ ทุกคนห้ามคิดไปไกลนะ หรือทุกคนอาจจะไม่คิดแต่ว่า โอเคช่างมันเถอะ อร่อย ดี เดี๋ยวลองกินเปล่าๆก่อน น่าจะฟินกว่า ขออนุญาตนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นซอสศรีราชานะ อร่อยอะพอมันมีแบบ texture ของซอสศรีราชาเข้ามากินกับชีสคือเข้ากันมาก คือชีสเขาให้เยอะอะอันนี้เยอะมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาชิมตัวที่เป็นชีสล้วน แต่ขอกินมาม่าก่อนนะ เดี๋ยวมันติดไปแล้วกินไม่ได้อรรถรส อร่อยมาก เป็นคนที่เคี้ยวนานนิดนึงนะ มันดูแล้วมันอาจจะขัดใจนิดนึง แต่บอกเลยของอร่อยต้องค่อยๆเคี้ยว มันจะได้แบบรสชาติเต็มๆ กลัวชีสแบบกระเด็นมากเลยอะ เมื่อกี้คือแบบ อันนี้คือเรากัดปกตินะ แต่ว่าปกติที่ในตอกตอกเขารีวิวนะ เขาจะกัดเฉียงๆแล้วแบบมันจะกระเด็นพุ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าเสียดายของ ก็คือกินเต็มคำดีกว่า จุกๆ นี่ จิ้มกับซอสเห็ดทัฟเฟิล ลองดูนะ จะฟินไหม อร่อยอ่ะ แต่จริงๆกินเปล่าๆคิดว่าก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ว่า เราเป็นคนชอบกินให้มันแบบมี texture หลากหลายเนาะ มันก็จะรู้สึกว่าอร่อยได้แบบหลายๆแบบ คืออยากกินแบบ อยากกินแบบว่าไส้กรอกกับมาม่าแต่คือไงติดกันเป็นแพรเวอร์ ชีสแอบร้อนนะ เช็ดปากหน่อย จะบอกว่าเราทำช่องอะ <coughs> คือเราก็อยากแบบว่า พาทุกคนไปเที่ยวแต่จริงๆอะโดยส่วนตัวแล้วอะเป็นคนไม่ดัง คือสิ่งที่ตั้งใจทำช่องเลยก็คืออยากให้คนอะได้เห็นมุมมองหลายๆอย่าง จากเราที่อาจจะไม่ใช่แบบเป็นอินฟลูหรือว่าเป็นคนดังในโซเชียล ก็ให้สะท้อนเห็นในแบบหลายๆแบบหลายๆแนวอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆก็คือยังมีความเขินกล้องนะ แบบ <coughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยทำแบบรีวิวกินพวกอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปส่วนใหญ่แม่ จะเป็นคนรีวิวแล้วเวลากินนะแม่จะเป็นคนกินที่แบบ ได้อรรถรสกินแล้วชวนให้คนอื่นกินอยากกินตามแต่ว่าเรากินไม่รู้ว่าคนอื่นจะเรียกต่อมหิวหรือเปล่า กินคำเล็กๆแล้วกัน เผ็ดอะ แต่อันเนี้ย ชอบมากถ้าเทียบกัน2ตัวนะอันนี้คือเรากินครั้งแรกนะที่เป็นตัวซอสศรีราชา พอมันเป็นซอสศรีราชาคู่กับชีสอะมันจะตัดความเลี่ยนและกินกันได้พอดีมาก อันนี้คงไม่ต้องจิ้ม กินเปล่าๆน่าจะอร่อยกว่า อร่อยสุด แต่ก็เลอะปากสุดเหมือนกัน เนี่ยดูสิ ขนาดแค่เนี้ยกินไปนิดเดียวรู้สึกแบบอิ่มท้องเลยอะ คำไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าเวลาคำใหญ่แล้วเคี้ยวไม่เหมือนคนอมข้าวอะคนอื่นดูอาจจะแบบไม่ได้หิวตาม คือส่วนตัวเป็นคนที่กินช้าเคี้ยวช้ามาก ถ้าเป็นเพื่อนๆหรือคนใกล้ตัวจะรู้เลยว่า ถ้าฉันกินข้าวคือ ต้องให้เวลาพักหนึ่งเพราะเป็นคนเคี้ยวนานมาก เดี๋ยวจะกินอันนี้อีกนิดนึงแล้วก็จะไปแล้วนะ วันนี้ก็คือ มาให้ดูตอนกลางคืนดึกๆ ไม่รู้จะกินอะไรก็ต้มมาม่า แล้วก็ทำไส้กรอกก็คือซื้อมาแล้วก็กิวๆ แล้วก็ทานได้เลย เขาเรียกว่าเมนูยามดึกเนาะ ถ้าเป็นตัวชีสอะต้องจิ้มกับทัฟเฟิลหน่อย คิดว่าน่าจะกินแล้วแบบพอดี อือหือ เห็นไหมทุกคน นี่ขนาดกินดีๆชีสยังพุ่งขอเช็ดหน้าก่อน เดี๋ยวเผื่อมันกระเด็นโดนหน้า เป็นอะไรที่แบบ ฟิน พื้นฐานเป็นคนชอบกินอะไรแนวนี้อยู่แล้ว โอเค ก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะ คือบอกแล้วว่ากินได้ไม่เยอะ กินได้นิดเดียว ก็ <coughs> วันนี้มานำเสนอคลิปกินเนาะ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ หิวตาม แต่ว่าถ้าใครไม่หิวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามช่องเราเหมือนเดิมก็คือช่อง ยายปอน on tour นะคะ ก็เดี๋ยวมีทริปไหนจะไปเที่ยวไหนก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเราในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับคนที่ดูก็ฝากกด หัวใจกดไลค์ถ้าเป็น YouTube จะไม่ใช่หัวใจเนาะฝากกด ถูกใจฝากกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็คือฉันเองกับแม่ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย good night ทุกคนนะคะ